สบายดีพี่น้องวันนี้ตอนเที่ยงๆนะครับตอนเที่ยงๆของ วันที่17นะครับ17สิงหาคมนะครับ2565นะครับ วันนี้มาทำธุระในเมืองเลยในจังหวัดเลยนะครับก็เลยมาแวะมานะครับ ร้านกุดโง้งนะครับกุดโง้งปลาเผานะครับบรรยากาศร่มรื่นนะครับพี่น้องครับ ต้นมากต้นไม้เต็มอยู่นะครับ แต่ว่าวันนี้ดูเป็นบรรยากาศเป็นเงียบๆนะครับ เราเลือกที่จะมานั่ง ที่เป็นโซนเก้าอี้นะครับเพราะว่า มันนั่งสบายนะครับแต่ว่าซุ้มที่นั่ง มันก็นั่งได้อยู่นะครับแต่ว่าเรา นั่งนานปวดเอวนะครับก็เลยเลือกที่จะมานั่งตรงนี้นะครับ ร้านกุดโง้งปลาเผานะครับ ร้านนี้หยุดทุก วันจันทร์เลยพี่น้องเด้อวันจันทร์จะมาเด้อเพิ่นหยุดนะครับ ก็ นะครับฝั่งด้านหลังนี่ก็จอดรถได้นะครับ ผมสั่งกุ้งเต้นไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราดูหน้าตาว่าจะ เป็นจังไดนะครับ แล้วพี่น้องของมักอะ กุ้งเต้นนะครับผมโอ้เสียงเต้น เดี๋ยวนะ แง้มเบิงแง้มเบิง ปึ๊บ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 โอ้ยหมดดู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  โอ้ลาบปลาทีนี้ ลาบปลา อันนี้
ปลา
ต้มปลาพี่น้อง โอ้ยอดสุดยอดเลยเดี๋ยว อนุญาต โรมกันนะมัน บ่เสาเต้นอยู่อ่ะ คุณนะ เอาไว้จากหน่อย จากหน่อยเอาไว้จากหน่อย
คุมงานต้องคุมคนเดียวที่อันซ้ำคุมซอยบ่ได้ติบ่
ว่ามันเยอะย้ายมันบ่ยักนั้น ตะกี้นะ
บ่จะคุม
อยากคุ้ม เริ่มตั้งแต่นั้นคนเอามาเห็ดลูกหลังคนแล้วมันบ่ยักนั้น เคยได้ง่าย เสียงเต้นอยู่ว่ะ เว้ย บ่ได้กินจากเดียว โอ้เต้นเต้นเต้น